สวัสดีค่ะเราจะมารีวิวนี่ค่ะ เป็นขนมกระดาษแคทตูไปแปะ
ขนมกระดาษ tattoo ใช่ไหมคะไหนขอดูรูปขนมกระดาษ tattoo หน่อยไม่ใช่ค่ะอยู่ทางนี้อย่างนี้นะคะเป็นรูปลักษณ์แบบนี้เนอะนี่เป็นแบบนี้ โอเคแกะห่อเลยค่ะ
ค่ะ โอ้ย ลูกอย่างนี้นะจ๊ะ
ไหนคะขอดูหน่อยแบบนี้ค่ะห่อเป็นแบบนี้นะคะ
ถ้าเป็นห่อเล็กๆแต่อันนี้ไว้แปะลิ้น
โอเค แปะลิ้น มาม่าแกะให้เอาไหมมาแกะให้เอาไหม
อาจจะแกะค่ะ
แกะเองไปไหมไม่เป็นแม่แกะให้นะคะ
มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นรูปมันจริงๆมันเป็นรูปหัวใจค่ะ แม่ นี่ แม่จับ นี่ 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 ดูสัตว์แล้วก็แขนมา
เดี๋ยวค่อยๆหยิบลูก
แปะโซเลอร์
โอเคเอาใส่ลิ้นเลยค่ะ เอาใส่เข้าไปเลยค่ะโอ้ยใหญ่เกินปากนะคะ ติดไหมคะติดลิ้นไหมคะ โอ้โหติดลิ้นเลย ติดลิ้นเลย ติดลิ้นเลยค่ะเคี้ยวเลยค่ะกินเลยค่ะ
เอาไปมา
กินเลยค่ะอร่อยไหมคะ เป็นยังไงเอ่ย
ก็ไหลขึ้นนะ
ไหนคะ
ด้วยนะคะลืมกดจับตะไคร้ข้างล่างด้วยนะคะ
สับตะไคร้ด้วยเหรอคะกดไลค์กดแชร์บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย
อร่อยไหมรสชาติ
ตาหนูจะใส่สีชมพู
จะใช้สีชมพูนะคะอีกทีค่ะ
มันอูอิชิเลยค่ะ
ลองกินค่ะ โอ้โหใส่ชมพู รสชาติเป็นไงคะ ติดไหมติดไหมโอ้โหเป็นรูปรถเลยค่ะ เคี้ยวเคี้ยว โอ้โห อร่อยไหมรสชาติอร่อยไหมคะ อร่อยใช้ได้นะคะโอเคงั้นเท่านี้ก่อนเนอะ
ค่ะ
ค่ะอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์ค่ะอย่าลืมกดเราสับไปนะ
กดไลค์กดแชร์และอย่าลืม Subscribe ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบา ย
จุ๊บ จุ๊บ